ฮัลโหลเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับ Channel Gina JJ อีกแล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะจีก็มีพัสดุ เอฟ ซี มาเปิดอีกแล้วจากน้องหงคนเดิมเพิ่มเติมคือความน่ารักนะคะ ก็น้องคนนี้เป็นน้องที่โรงเรียนนะคะ นี่นะคะเขียนว่า Gina JJ นะคะ อันนี้เขียนชื่อโรงเรียน ตรงนี้เขียนว่า เราแกะระวังโดนของนะคะ ตัดนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนชื่ออย่างนะคะ ลง YouTube ด้วยนะ from ฮงนะคะ ก็ไปอย่าลืมไปติดตาม channel น้องด้วยนะ นี่อย่าลืมไปติดตาม channel น้องด้วย โอเคปะ น้องก็อยู่ห้าทับสามนะคะ ก็ดูสิเขาตกแต่งน่ารักมาก นี่เขียนว่า love you แล้วเออตรงนี้ก็เขียนว่า เอฟ ซี น่ารักมากนะคะ ก็จะเขียนว่า เก็บซองไว้ดีๆนะคะ ให้ด้วยใจเย้ยแต่ว่า open it นะ มา มาเริ่มตัดกันเลยดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณก่อนนะที่น้องหงเอามาให้กัน
Oh man, oh man, I am
โอเค มาดูพร้อมกันวู้ หุย โอ้ หุยมีอีกอะอะ อย่างแรกก่อน อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่ ดินสอ มีกลิ่น ไม่กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวนะ กลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่อะหอมมาก นี่นะคะ ดูสิ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วย นี่เป็นที่ใส่ดินสอนะ น่ารักมาก ขอบคุณมากๆนะคะ กุชชี่โดนัท ขอบคุณนะดูชี่ โห มันก็จะเป็นซิปล็อก Hello Kitty เอ้ย อันนี้ อันนี้น่ารัก ต่อมาก็จะมี อันนี้อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ ที่มันอะไร มันเป็นกะลาปะหรือเปล่าอ่ะ หรือเป็นมินิ บอกไม่ถูก เนี่ย บอกไม่ถูกอ่ะ มันคืออะไร ที่มันเป็นกะลาที่มันตักน้ำอะไรปะ แต่มันเป็นพวงกุญแจ แต่ไอ้อันเนี้ยคือแบบว่า ช่างมันเถอะไอ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย มีไฟฉายด้วย อู้ นี่น่าจะเป็นปากการ่องหนแน่เลย ดูสิปากการ่องหนน่ารักมาก ตากุชิ ตากุชิกลิ่นหอมมาก โอ้โห จะสโลว์ขนาดนี้ เลิศมาก โอเค นี่ก็จะเป็นถุงโน้ตแล้วนะคะ อันนี้นะคะเขียนว่าห้ามลง YouTube นะจีก็จะไม่เอาลงให้นะคะ ก็เดี๋ยวจีจะเก็บไว้ก่อนนะ ก็น่าจะเป็นโน้ตนะคะ ทั้งหมด To พี่จีน่า from น้องหงนะคะ สวัสดีค่ะพี่จีน่าหนูส่งพัสดุครั้งนี้ ไปเดี๋ยวเรื่อง สวัสดีค่ะพี่จีน่าหนูส่งพัสดุให้ครั้งที่สองแล้วนะคะ เย้ ติดตามพี่จีมานานมาก แล้ว เลยคิดส่งให้อีกนะคะ Love you ของที่ส่งให้มีปากกาล่องหน ปลอกดินสอ พวงกุญแจ ถุงซิปล็อกคิตตี้ กระดาษโน้ต สกุชชี่ อยู่ครบไหมคะ ครบทุกอย่างนะคะก็รอลายมืออ่านไม่ออกนิดนึงเนาะ อยากให้แม่พี่มาถ่ายคลิปด้วยค่ะ นี่ก็เป็นกระดาษโน้ตคล้ายๆ Moment Paper ลายเมโมเรลดี้อะไรอีกเยอะๆเลยมีมีด้วย น่ารักมาก แล้วก็มีนี่มิกกี้เมาส์หรือมิกกี้เมาส์เนี่ยแหละ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ น่ารักมากๆเลย โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นของทั้งหมดที่น้องให้มานะคะ ซึ่งขอบคุณนะคะ ดูสิ มีสกุชชี่อีกแล้ว ต้องส่งชิ้นแน่ น่ารักมาก แล้วก็มี พวงกุญแจซิปล็อกทุกอย่างน่ารักมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้อง โหมากๆนะคะ ที่เอาของมาให้จีนะคะ ซึ่งมัน Amazing จริงก็มาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์อีกนะคะ ก็ ถึง น้องจะไม่เอาของมาให้พี่นะคะ แต่น้องติดตามพี่แล้วก็คราวนี้พี่ก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่เอาของมาให้พี่ด้วยละกัน ก็ ตอนนี้ไปก่อนละกัน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เอาของมาให้
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำ